รักพี่รักน้อง ลูกรัก พี่กันน้องกันรักกันไว้เถอะ สายเลือดเดียวกันยังไงยังไงก็ตัดกันไม่ได้ขายกันไม่ขาดหรอกลูก อย่าได้รังเกียจรังงอนหรือว่าริษยาตาร้อนกันเลย ช่วยเหลือดูแลกันดีกว่า พี่กันน้องกันมาทะเลาะกันนั้นเป็นเรื่องน่าละอายแล้วก็น่าอดสูมากที่สุด ซึ่งคนดีๆเขาไม่ทำกันนะลูก คิดถึงหัวอกพ่อหัวอกแม่บ้างถ้าจะทะเลาะกัน คิดถึงตอนเป็นเด็กๆกันสิลูก ทะเลาะกันแล้วก็ดีกัน หันหน้าเล่นหัวกันเหมือนเดิม ลืมเรื่องที่ผ่านมาเสีย รักกันไว้สามัคคีกันไว้ มีอะไรก็จะได้ช่วยเหลือกันได้ สามีอาจหาใหม่ได้ ภรรยาหาใหม่ได้ ลูกก็อาจจะหาใหม่ได้ แต่พี่หรือว่าน้องหาไม่ได้อีกแล้ว มีเท่าไหร่ก็เท่านั้น เมื่อตัดพี่ตัดน้องก็เหมือนกับตัดเลือดตัดเนื้อของพ่อกับแม่นั่นแหละลูก